คอมเมนต์ชาวกัมพูชา บอกว่าสงกรานต์ไทยเขมรเองยังข้ามไปเที่ยวเลย ในทางกลับกันมีคนไทยข้ามมาเที่ยวสงกรานต์ที่เขมรบ้างไหม ในบางคอมเมนต์นะครับบอกว่าสงกรานต์ไทยนั้น ดึงดูดได้แม้กระทั่งผู้คนจากเพื่อนบ้านที่มีวัฒนธรรมในเรื่องของประเพณีของการสาดน้ำคล้ายๆกัน ทั้งผู้คนจากฝั่งลาว ทั้งผู้คนจากฝั่งกัมพูชา ก็ข้ามไปในช่วงเทศกาลสงกรานต์ไปที่เมืองไทย แล้วในมุมกลับกันละคนไทยข้ามมาที่ประเทศเพื่อนบ้านบ้างหรือเปล่า ซึ่งในความเห็นอื่นๆที่เข้ามาแสดงความเห็นตอบกลับนะครับก็บอกว่ามันไม่ค่อยมีเหตุผลเลยที่คนไทยจะข้ามมาในช่วงสงกรานต์ของเพื่อนบ้าน เพราะความน่าสนใจของเทศกาลสงกรานต์ในเมืองไทยคือมีอยู่ทุกพื้นที่แบบที่ไม่ต้องหาแลนด์มาร์คจุดหมายปลายทางเอาไว้เลย การสาดน้ำนั้นมีกันอยู่ทั่วประเทศและเรียกว่าคึกคักกันทั่วประเทศ มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทยทุกๆเทศกาลคนไทยค่อนข้างจะให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ผมเองก็มักจะพาครอบครัวข้ามไปที่ทางฝั่งไทยด้วยเช่นกัน ก็คงต้องบอกว่าสงกรานต์ที่ประเทศไทยเป็นบรรยากาศที่สนุกกว่ามาก ในทุกๆพื้นที่มักจะเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ขณะที่คอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า คือสิ่งที่คุณจะบอกก็คือเมืองไทยไปแล้วจะเปียกได้ตลอดทั้งวัน มันเป็นปัจจัยที่คนที่นั่นน่ะเยอะกว่า พอคนเยอะในทุกๆพื้นที่ก็เลยส่งผลให้ความสนุกนั้นเจอได้ทุกที่ ทีนี้มองกลับมาที่กัมพูชา มันก็ไม่มีเหตุผลที่จะดึงดูดคนไทย ผมเองยังมีความรู้สึกเลยว่า ในไทยในทุกๆพื้นที่มีการส่งเสริม เทศกาลประเพณีแบบดั้งเดิมได้ดีกว่า แต่ถ้าว่าของเพื่อนบ้านกลับถูกพูดถึงแค่ในโลกของอินเทอร์เน็ตเท่านั้น ความคึกคักและการส่งเสริมมันเทียบกับทางฝั่งไทยไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปคาดหวังนักท่องเที่ยวจากประเทศอื่นๆ หรือแม้แต่นักท่องเที่ยวจากทางฝั่งไทย เพราะแม้แต่ผู้คนในแถบเพื่อนบ้านเองก็ยังอยากข้ามไปที่ทางฝั่งไทยมากกว่า ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับถึงกับบอกเลยว่าช่วงกลางเดือนเมษาต้องเป็นช่วงเวลาของการเก็บกระเป๋าและไปที่ทางฝั่งไทย แต่คนที่ทำงานอยู่ที่เมืองไทยอยู่แล้ว หลายๆ คนอาจจะกลับมาที่ประเทศ เพื่อมาใช้เวลาในช่วงวันหยุดกับครอบครัว แต่สำหรับผมที่ไม่ค่อยได้ไปเมืองไทยบ่อยๆ นั่นเป็นความตื่นเต้นมากๆเลย ผมรอวันที่จะถึงเทศกาลสงกรานต์ของไทย แต่ก็ต้องระวังหน่อยนะ การขับรถที่เมืองไทยในช่วงสงกรานต์ค่อนข้างจะอันตราย ดังนั้นผมเองก็ค่อนข้างจะระมัดระวังมากๆ โดยคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าการขับขี่ที่เมืองไทยก็ค่อนข้างจะรวดเร็วอยู่แล้ว จากเดิมที่มันค่อนข้างน่ากลัว แต่พอเป็นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ยิ่งเหมือนอัพระดับไปอีกขั้น ถนนก็เปียกอยู่ทุกๆพื้นที่ ท่ามกลางความสนุกสนานอาจจะมีความกังวลซ่อนอยู่ ความเห็นถัดมาก็บอกว่า นั่นเป็นปัจจัยที่เล็กมากๆ รถยนต์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยขับกันเร็วมากนัก หากเป็นในพื้นที่ที่มีผู้คนอยู่มากมาย พวกเขามักจะชะลอรถเพื่อให้มีการสาดน้ำเกิดขึ้น และในทุกชุมชนที่ขับผ่านมักจะเจอสถานการณ์แบบนี้ ดังนั้นการขับขี่ไม่ได้รวดเร็ว นั่นเป็นเพียงในมุมมองของคนที่กังวลมากเกินไปเท่านั้น คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่าสิ่งที่สุดยอดเกี่ยวกับเมืองไทยก็คือคนนั้นเยอะมากๆในช่วงเทศกาลสงกรานต์มันไม่เหมือนในแถบเพื่อนบ้านอะสิตรงนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้สงกรานต์ที่เมืองไทยมีความสนุกมากกว่าคนออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยซึ่งพอมองกลับมาที่กัมพูชามันไม่ใช่ทุกพื้นที่นะที่จะทำได้แบบนั้นแต่เมืองไทยเรียกได้ว่าแทบจะทุกชุมชนเลยที่สามารถทำได้แบบนั้นที่คนออกมายืนอยู่ข้างถนนเยอะมากๆคอมเมนต์ถัดมาครับตอบกลับเพียงสั้นๆบอกว่าต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดถูกจัดขึ้นในประเทศไทยและนั่นจึงทำให้เป็นเหตุผลที่ผู้คนจากทั่วโลกให้ความสำคัญกับสงกรานต์และก็ได้รับการพูดถึงมากที่สุด โดยความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกนะฮะว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนประเทศที่มีการพัฒนามากกว่าเศรษฐกิจใหญ่กว่าก็ย่อมลงทุนได้อย่างมากกว่าอยู่แล้วสำหรับเมืองไทยอยู่ในจุดที่ค่อนข้างได้เปรียบนั่นจึงทำให้พวกเขาต่อยอดประเพณีแบบดั้งเดิมออกมาได้ดีกว่าประเทศเพื่อนบ้าน คอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าแบบนี้ก็คงไม่มีทางเอาชนะประเทศที่พัฒนากว่าได้เลยสินะแม้ว่าจะมีประเพณีวัฒนธรรมคล้ายๆกันแต่อย่างไรก็ตามก็ดูเหมือนว่าประเทศที่มีเงินทุนมากกว่าพวกเขาก็สามารถต่อยอดและไปได้ไกลมากกว่าโดยเจ้าของคอมเมนต์ก่อนหน้าเข้ามาตอบกลับนะครับโดยก็บอกนะครับว่าคือถ้ามันเอามาเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแน่นอนมันเข้าสู่โลกของธุรกิจแล้วแหล่งเงินทุนยังไงก็มีผลมากกว่า มันก็ใช่นะประเพณีแบบดั้งเดิมมันอาจจะไม่ใช่เงินทุนมากนักในตอนแรกๆแต่พอมันเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนั่นแปลว่ามันก็เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันด้วยประเทศที่สามารถลงทุนได้มากกว่าความน่าสนใจแรงดึงดูดจากผู้คนทั่วโลกก็เป็นที่รู้จักมากกว่าด้วยการทำการตลาดเองการทำให้ผู้คนจากทั่วโลกรู้จักมันก็ต้องใช้เงินทุนที่มากกว่าอยู่แล้วนี่ขณะผู้คนจากเพื่อนบ้านยังสนใจอยากไปเทศกาลสงกรานต์ในเมืองไทยผมคิดว่าประเทศไทยค่อนข้างจะทำได้อย่างสำเร็จขณะเดียวกันก็เหมือนกับว่าเราจะต้องยอมรับด้วยนะว่าประเทศไทยค่อนข้างจะทุ่มเทกับการต่อยอดได้ดีที่สุด คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าจำนวนประชากรค่อนข้างมีผลมากๆเวียดนามเองถ้าสมมติว่าเวียดนามมีสงกรานต์เวียดนามก็จะต่อยอดไปได้ไกลกว่าไทยซะด้วยซ้ำ ประชากรค่อนข้างมีส่วนสำคัญประเทศไทยคนเยอะและผู้คนที่มีส่วน support ที่ทำให้สงกรานต์เป็นที่ถูกพูดถึงก็มีอยู่ทั่วประเทศแต่พอเป็นประเทศที่มีประชากรน้อยกว่าเทศกาลประเพณีแม้ว่าจะอยู่มานานแค่ไหนมันก็ได้รับการพูดถึงน้อยกว่าอยู่แล้วเพราะจำนวนคนที่น้อยกว่านั่นเองโดยคอมเมนต์ที่เข้ามาโต้แย้งกันนะครับก็บอกนะฮะว่ามันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเสียทีเดียวถ้าหากเจาะจงสถานที่หรือเจาะจงไปที่ตัวเมืองใดตัวเมืองหนึ่งที่มีการเน้นเป็นพิเศษตัวเมืองที่มีประชากรได้เยอะก็สามารถทำให้มันสามารถเฟื่องฟูได้ด้วยเช่นกันแบบที่เคยเกิดขึ้นในพนมเปญ ซึ่งคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าแต่เมืองไทยมีความแตกต่างก็คือการจัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่ มีอยู่แทบในทุกๆเมืองเลย ไม่ใช่แค่อยู่แค่เมืองใดเมืองหนึ่งหรือไม่กี่เมือง แต่นั้นประชากรที่เยอะจำนวนคนที่เยอะกว่ามันมีผลอยู่แล้ว สิ่งที่แตกต่างอีกประการผมมีความรู้สึกว่าคนไทยค่อนข้างจะออกมามีส่วนร่วมในเทศกาลแบบดั้งเดิมเป็นอย่างมาก นั่นก็เป็นปัจจัยจากการที่คนไทยสามารถหาเงินได้มากกว่าด้วย พอผู้คนมีเงินมากกว่าผู้คนก็สามารถออกมาท่องเที่ยวมาเที่ยวเล่นใช้ชีวิตในช่วงวันหยุดได้ แต่ทีนี้คนลองมาดูที่กัมพูชา หลายๆคนเลือกที่จะเก็บเงินเอาไว้ พวกเขาไม่ออกมาใช้ชีวิตหรือออกมาท่องเที่ยวอะไรกันมากนักหรอก นั่นค่อนข้างจะแตกต่างกันเลยเมื่อเทียบกับผู้คนโดยทั่วไปที่หาเงินได้น้อยมากๆในแต่ละประเทศ คนไทยทั่วๆไปที่พอหาเงินได้ พวกเขาก็ออกมาท่องเที่ยวกันอยู่เสมอ นั่นคือสิ่งที่แตกต่างกันเลย คอมเมนต์ถัดมาครับก็ให้ความเห็นนะครับว่านั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้สงกรานต์ไทยได้รับการพูดถึงและพวกเขาเป็นสงกรานต์ที่ดีที่สุด เพราะส่วนสำคัญดูเหมือนผู้คนที่เมืองไทยจะค่อนข้างให้การสนับสนุนในเทศกาลเป็นอย่างมาก ในอีกมุมหนึ่งก็คงต้องบอกว่าคนไทยคิดเรื่องปากท้องน้อยกว่าประเทศเพื่อนบ้านหรือไม่ คนไทยต่อให้ไม่ได้มีเงินมากมาย แต่พวกเขาก็มีเงินพอที่จะออกมาท่องเที่ยวได้อยู่เสมอในช่วงเทศกาลที่สำคัญสำคัญ แต่พอเป็นประเทศที่หาเงินได้น้อยกว่า ก็มีคนจำนวนไม่น้อยเลย ที่พวกเขาก็ไม่ได้มีเงินออกมาท่องเที่ยว หรือออกมาจับจ่ายใช้สอย ดังนั้นเมืองไทยก็เลยดูคึกคักในทุกๆเทศกาล ผมสังเกตดูอีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่แค่เทศกาลแบบดั้งเดิมในท้องถิ่นนะ แม้แต่เทศกาลที่เป็นเทศกาลในแบบสากล คนไทยก็ยังออกมาร่วมเทศกาลนั้นๆเลย คริสต์มาสก่อนหน้านั้นคือตัวอย่างที่เห็นได้ชัด ในโซเชียลมีเดียของไทยมีการพูดถึงคริสต์มาสแล้วคนไทยก็ออกมาฉลองกับวันคริสต์มาสตามพื้นที่ต่างๆที่มีการจัดงานด้วย ทั้งๆที่มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเทศกาลสำคัญอะไรของไทยเลย แต่ดูเหมือนว่าคนไทยก็ให้ความสำคัญกับทุกๆเทศกาล ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่เมืองไทยจากที่ผมเคยเห็นมานะ คอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่ามันน่าจะเป็นผลจากการท่องเที่ยวและความบันเทิงที่เติบโตมากกว่าด้วย ซึ่งสองส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่ผลักดันให้ผู้คนในพื้นที่ออกมาท่องเที่ยวมากกว่า ทีนี้คุณลองนึกภาพไปดูตามพื้นที่ในชนบทของกัมพูชาคุณคิดว่าออกมาแล้วจะเที่ยวตรงไหนล่ะ หรือออกมาแล้วก็อาจจะไม่ได้เจอผู้คนมากมายอะไรนัก ในมุมกลับกันในพื้นที่ชนบทของไทยนั้นมีชุมชนแยกย่อยกระจายออกไป พื้นที่ที่เป็นอำเภอ พื้นที่ที่เป็นเมืองเล็กๆแยกย่อยออกไปมากมายอยู่เต็มไปหมด นั่นแปลว่าพวกเขามีพื้นที่สำหรับการออกไปข้างนอกมากกว่า ทีนี้พอมาดูระดับประเทศอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยเองก็เติบโตด้วย มันก็เลยส่งผลให้สงกรานต์เองก็เอามาต่อยอดรับกับการท่องเที่ยวได้อีก ทีนี้พอมองไปเทศกาลที่เป็นเทศกาลในแบบของสากล ไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสวันฮาโลวีนสิ่งเหล่านี้ก็เอามาต่อยอดในเมืองไทยด้วยเช่นกัน เพราะพวกเขามีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เติบโตโดยพื้นฐานเดิมอยู่แล้ว ชาวต่างชาติที่อยู่ในเมืองไทยก็มีอยู่เยอะแยะมากมายอยู่เต็มไปหมดตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ดังนั้นในเทศกาลต่างๆเมืองไทยสามารถเอามาต่อยอดทั้งในภาคของการท่องเที่ยวภาคธุรกิจทำได้หมดเลย โดยหลังจากคนนี้คอมเมนต์นะครับก็มีอีกคนนะครับเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า สิ่งนี้เนี่ยเป็นความโชคดีของเมืองไทยเลย พอทำอะไรแล้วมันสามารถขายได้หมด มันก็ส่งผลให้ผู้คนในพื้นที่สามารถหารายได้ในระดับที่สูงกว่าเพื่อนบ้านได้ด้วย ที่น่าสงสารก็คือในหลายพื้นที่ในแถบเพื่อนบ้าน มันค่อนข้างจะเงียบเหงามากกว่ามากๆ แต่พอมองไปที่เมืองไทยทีไร เมืองต่างๆของพวกเขาดูคึกคักแล้วก็ต่อยอดเทศกาลต่างๆ ไปได้หมดเลย ผมเองข้ามไปที่สุรินทร์อยู่บ่อยครั้งนะไม่ใช่เมืองใหญ่อะไรมากมายเลยนะ แต่แม้แต่เมืองเล็กๆ ตัวเมืองเล็กๆ ก็ยังสามารถจัดงานเฉลิมฉลองต่างๆ ได้และผู้คนก็ออกจากบ้านมาร่วมงานเฉลิมฉลองต่างๆ นั้นด้วย คอมเมนต์ตอบกลับสั้นๆนะครับก็เข้ามาบอกนะฮะว่า งบจากส่วนกลางน่าจะมีส่วนสำคัญด้วยนะ สำหรับเรื่องนี้ภาครัฐเองทางฝั่งไทยก็น่าจะให้การสนับสนุนไม่น้อย สังเกตได้จากท้องถิ่นเล็กๆ ยังมีการจัดงานอะไรต่างๆ อยู่ทุกๆ ปีอยู่เสมอ หรือในหนึ่งปีอาจจะมีมากกว่างานงานเดียวซะด้วยซ้ำดังนั้นการสนับสนุนจากภาครัฐก็เลยดูเป็นส่วนที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ไม่ใช่ทุกประเทศที่จะทำได้แบบนั้น คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าเหมือนประเทศไทยจะทำให้ทุกๆ พื้นที่ของพวกเขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ได้จากแต่ก่อนมีสถานที่ท่องเที่ยวเพียงไม่กี่แห่งแต่ทุกวันนี้ แม้แต่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยเองก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเกิดขึ้นมากมาย และก็มีนักท่องเที่ยวกระจายออกมามากขึ้นเรื่อยๆทำไมกัมพูชาไม่ต่อยอดแบบนั้นบ้างทั้งที่มีพื้นที่ราบที่มีลักษณะคล้ายๆกัน และบางพื้นที่มันแทบจะมีหลายๆอย่างคล้ายกันซะด้วยซ้ำ คอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับครับก็บอกว่านั่นน่ะอยู่ในจังหวะเวลาและโอกาสที่แตกต่างกันเลย ประเทศไทยมีเงินทุนนั่นคือสิ่งที่ต้องพูดย้ำอีกครั้ง ประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่กว่าก็มีเงินลงทุนกับสิ่งต่างๆในพื้นที่ต่างๆ ได้มากกว่าอยู่แล้ว แต่สำหรับกัมพูชาเราอาจจะจำเป็นต้องเจาะจงเป็นเมืองๆไป แล้วค่อยๆ ต่อยอดไปทีละเมือง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นอยู่มันก็เป็นความคืบหน้าอยู่แล้ว มันแทบจะก้าวกระโดดซะด้วยซ้ำจากแต่ก่อนนะแทบไม่มีอะไรเลย แต่ทุกวันนี้ยังพอพูดได้อยู่บ้างว่าก็มีบางเมืองที่แทบจะเทียบเคียงกับไทยได้อยู่บ้าง เพราะฉะนั้นแต่ละประเทศก็เติบโตในรูปแบบที่แตกต่างกัน กัมพูชานั้นไม่ได้มีผู้คนอยู่เยอะแยะมากมายในทุกพื้นที่อยู่เต็มไปหมดแบบที่เมืองไทยกระจายออกไปทุกชุมชนอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าคุณมองดูดีๆ คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นในกัมพูชา หากมองดูดีๆ คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมากกว่าที่คุณได้คาดเอาไว้ ต่อจากนั้นนะครับก็มีคอมเมนต์สั้นๆบ้างประปรายนะครับ บางคอมเมนต์ก็เข้ามาบอกนะว่า มีใครรู้สึกเหมือนกันไหมว่า สงกรานต์ในไทยนั้นมันให้บรรยากาศที่เย็นฉ่ำมากกว่าทางฝั่งของกัมพูชา ในขณะที่กัมพูชานั้นบรรยากาศมันดูจะร้อนอบอ้าวอยู่เสมอและดูจะแห้งแล้งมากกว่าด้วย ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีคนเข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่า เพราะที่เมืองไทยนะครับมีการสาดน้ำอยู่ทุกที่มันก็เลยดูเปียกอยู่ทุกที่นั่นเองเนี่ยเพราะฉะนั้นการไปที่เมืองไทยในช่วงสงกรานต์คุณแทบจะไม่เล็ดลอดจากการเปียกได้เลย ขณะที่บางคนเข้ามาให้ความเห็นนะครับว่าจากที่ผมไม่เคยมีใครมาสนใจผมพอไปเดินเล่นใจกลางเมืองที่เมืองไทย ผมไปที่บุรีรัมย์เมื่อ 5 ปีที่แล้ว ก่อนที่จะไม่มีการจัดเทศกาลสงกรานต์มาเป็นเวลาหลายปี ตอนนั้นผมก็คิดว่าที่บุรีรัมย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเทศกาลสาดน้ำที่ใหญ่มากๆแล้วนะ ไม่อยากจะคิดเลยว่าเมืองที่ใหญ่กว่านี้ มันจะมีความคึกคักและคนจะเยอะมากกว่านั้นขนาดไหน โดยบางคนนะครับเข้ามาแนะนำว่าคุณต้องลองไปที่กรุงเทพดู บินไปที่กรุงเทพเลย นั่นถึงจะเห็นความเป็นระดับโลกอย่างแท้จริง ผมไม่ได้ชื่นชมเมืองไทยอะไรขนาดนั้นนะ แต่เรื่องของเทศกาลสงกรานต์การส่งเสริมประเพณีจะต่อยอดไปสู่ระดับโลกได้ ที่เราไปเห็นกับตาเราจะได้เห็นถึงความแตกต่างอย่างแท้จริง และจะเข้าใจเหตุผลว่าทำไมสงกรานต์ไทยถึงถูกยกระดับไปมากมายขนาดนั้น เพราะมันเหมือนว่าไทยนั้นก็ต่อยอดไปสู่ระดับโลกไปแล้ว ระดับโลกในที่นี้หมายถึงการถูกพูดถึงในระดับโลก เทศกาลสาดน้ำมักจะถูกเจาะจงและมองมาที่เมืองไทยเลยทั้งที่มันก็เป็นวัฒนธรรมร่วมที่มีในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ทุกวันนี้เวลาชาวโลกพูดถึงการมาเที่ยวสงกรานต์หรือเทศกาลสาดน้ำเมืองไทยมักจะถูกพูดถึงเป็นลำดับแรกๆ คอมเมนต์ถัดมาครับเขาบอกว่านั่นเป็นการเติบโตไปพร้อมๆกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทยหรือไม่ ต้องบอกตามตรงว่าท่องเที่ยวของไทยนั้นค่อนข้างจะส่งเสริมทำให้วัฒนธรรมที่มีอยู่แล้วได้รับการพูดถึง เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องยากมากๆเลยที่จะทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเพื่อนบ้านเติบโตไปเทียบเคียงกับไทยได้ มันอยู่ในจุดที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าใจว่าสิ่งที่เป็นในแบบของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีในกัมพูชามีในลาวหรือแม้แต่มีในเวียดนามเองจากสิ่งเล็กๆน้อยๆของแต่ละประเทศก็ถูกหล่อหลอมออกมาจนเป็นภาพจำว่าต้องไปที่เมืองไทย พวกเขามองข้ามประเทศอื่นๆไปเลย นั่นคือสิ่งที่ผมสังเกตเวลานักท่องเที่ยวพูดถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ โดยมีความเห็นสุดท้ายนะครับพูดไว้อย่างน่าสนใจนะครับแล้วก็มีคนเข้ามาตอบกลับอยู่บ้างเล็กน้อยนะ โดยเขาก็ให้ความเห็นนะครับว่านั่นเป็นเพราะว่าเมืองไทยนะครับเริ่มต้นกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมาก่อนเพื่อนบ้าน ผมไม่มั่นใจว่ากี่ปี แต่เมืองไทยน่าจะเริ่มต้นมา 30-40 ปีก่อนแล้ว คือพอนึกไปในช่วงเวลาดังกล่าว มันเป็นช่วงเวลาที่ในแถบเพื่อนบ้านอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากกันหมดเลย แต่เมืองไทยนั้นมีการลงทุนของต่างชาติเข้ามาตั้งแต่ยุคนั้นแล้ว แล้วพวกเขาก็พัฒนาเมืองท่องเที่ยวต่างๆขึ้นมา เมืองท่องเที่ยวของไทยเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนั้นต้องบอกว่าความเป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมหรือสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิม ในแถบนี้มันก็ไม่ได้มีชื่อเสียงไปทั่วโลกอะไรขนาดนั้น แต่พอการท่องเที่ยวของไทยถูกพูดถึงในระดับโลกมากขึ้น และมีผู้คนมากมายเคยมีโอกาสเดินทางมาที่เมืองไทย นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้คนจากทั่วโลก ก็ติดภาพจำว่าวัฒนธรรมประเพณีแบบนี้ต้องเป็นที่เมืองไทย ทีนี้พอมันผ่านเวลามาหลายสิบปี การจดจำของผู้คนมันก็ฝังอยู่ในหัวผู้คนว่านั่นแหละคือเอกลักษณ์ในแบบของไทย ซึ่งพอถ้าจะให้เพื่อนบ้านไปปรับเปลี่ยนมุมมองของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก มันก็เป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากๆแล้ว ซึ่งคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับสั้นๆนะครับ บางคนก็เข้ามาบอกนะฮะว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เติบโตของไทยนั้นเป็นสิ่งที่น่ายอมรับ แต่พวกเขาควรจะบอกกับนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือผู้คนกับทั่วโลกด้วยนะว่านั่นน่ะเป็นวัฒนธรรมที่มีในประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย มันถึงจะทำให้ผู้คนจากทั้งโลกไม่ต้องไปจดจำว่านั่นเป็นของไทยเพียงแต่ผู้เดียว ที่ผมค่อนข้างรู้สึกเซ็งก็เพราะว่าเรื่องนี้ แต่คอมเมนต์ที่มองต่างกันนะครับก็เข้ามาตอบกลับนะว่า เพื่อนบ้านเองก็ต้องมีศักยภาพสิที่จะทำให้ต่างชาติก็เห็นว่าประเทศอื่นๆในแถบเพื่อนบ้านเองก็มีวัฒนธรรมประเพณีในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน ไม่ใช่เป็นการไปบอกให้พี่ใหญ่ที่สุดให้ present ออกไปว่านี่คือวัฒนธรรมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะพวกเขาลงทุนกับประเทศตนเองต่อยอดด้วยศักยภาพของประเทศตนเองมันก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องมา present ว่านี่ก็เป็นของเพื่อนบ้านเราเหมือนกันนะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับผู้ชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยครับ ถ้าชอบการเล่าในสไตล์นั่งเล่าสู่กันฟังไปแบบนี้นะครับจากการแปลคอมเมนต์ของชาวต่างชาติก็สามารถกดติดตามและรับชมกันต่อในวิดีโอหน้าได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ